สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวจันพาเลาะเบิ่งเด้อ เฮ็ดหยังนี่ กอยค่ะพี่น้อง พี่น้องรู้จักกอยบ่ กอยที่มันอยู่ในดินค่ะ มันอยู่ในดินคือจั่งพวกมันแกว พวกมันจั่งซี้แหละ เพิ่นเอามาขาย เพิ่นทำความสะอาด เพิ่นขุดมาแล้วเพิ่นก็เอามาขาย ก็เลยไปพ้อพี่น้อง ไปตลาด นี่แหล้ว ได้มาโลละ 100 พี่น้อง แต่ว่าได้มาครึ่งโลค่ะ นี่ เอามาเฮ็ดหมกกลอยใส่กล้วยน้ำว้า ห่อหมก ห่อหมกจ้ะ วิธีเฮ็ดล้างกอยให้สะอาดพี่น้อง ล้างน้ำกอยให้สะอาด แล้วก็เอามานี่ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้านี่ต้องเลือกกล้วยที่มันสุกงอม มีรสชาติหวาน ใส่ลงไปสัก 7-8 ลูก 9 ลูก แล้วแต่ปริมาณ ใช้การคำนวณกะเอา อันนี้คือเกลือป่น เกลือเฮ็ดแนวกินบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนโต๊ะกับกอยครึ่งกิโล ตามด้วยน้ำตาล อันนี้คือน้ำตาล น้ำตาลโรยลงไปนิด ก็ประมาณ 100 กรัม 100 กรัมได้จ้ะน้ำตาล ตามด้วยแป้ง แป้งมัน แป้งมันใส่ลงไป <coughs> แป้งมันใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ กะ แต่อันนี้บ่ได้ตวงค่ะ แต่ว่าคาดการณ์ว่าประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เอา บัดนี้เฮ็ดเสร็จแล้ว ขออภัยในความไม่เรียบร้อย แต่ว่ามือของข้าพเจ้า ของสาวจันได้ล้างแล้ว นี่ คั้นพี่น้อง คั้นให้มันเข้ากัน ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน แต่บ่แม่นให้มันเละเด้ ถามว่าเอาไปปั่นได้ไหม ก็สิบ่ได้อยู่บ่ บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าไม่เคยทำ ถ้าไปปั่นมันก็สิเป็นคือจั่งน้ำปั่น มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะ อันนี้อาศัยว่าคั้นค่ะ ใช้มือคั้น แต่เราอนามัย 5 ส คือล้างมือแล้ว ปราศจากโรคภัย คั้นให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน คั้น เวลาในการคั้นนี่นานอยู่ค่ะ ก็ประมาณเกือบ 10 นาทีได้พุ้นเด้ คั้นให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ให้มันเข้า เฮาก็เฮ็ดกล้วยให้มันละเอียด ก็ถือว่าบ่ละเอียดดอก ให้มันเป็นเนื้อหยาบๆ ให้น้ำตาล ให้เกลือ ให้หยังมันละลายดีๆ ค่ะ นั่งคั้นไปเม้ามอยไปพี่น้องเอ๋ย ช่วงนี้ฤดู ใกล้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว ลมหนาวก็มาแน่ บ่แน่ล่ะ ลมหนาวมาแล้ว ลมหนาวพัดมาวีวี เฮ้ย มันว่า คั้นไปเรื่อยๆ ค่อยๆ คั้นไปให้มันเข้ากัน ถ้ามันบ่เข้ากันมันก็จะบ่แซ่บ เวลาเฮานึ่งออกมา เวลาเฮาอิหยังเกาะ เวลาเฮา เอาไปนึ่ง เอาไปย่าง มันก็จะบ่เป็นเนื้อเดียวกัน มันก็จะบ่แซ่บพี่น้องจ๋า คั้นเบิ่ง โชว์ โชว์ เอ้ย คั้นเสร็จ ซิมเบิ่งว่ามันหวานบ่ แตะปลายลิ้นแล้วก็จะรู้รสชาติ ซิมเบิ่งว่ามันหวานหรือมันบ่หวาน ถ้ามันหวานพอดีแล้วก็พอ มันจะออกเค็มๆ หวานๆ มันๆ ซิมเบิ่งแล้วก็คั้นต่ออีกจักหน่อย โอ้ มือแหม คืออุ่นอุปุดีแท้ คนอ้วน คั้นไป ค่อยๆ คั้นไป บัดนี้ฮอดยาม ต้องใช้ใบตองนะคะ ต้องใช้ใบตองเท่านั้น ถามว่าถ้าสมัยใหม่เนาะ ใช้ฟอยล์ได้บ่ ก็บ่เคยอีกล่ะค่ะ เพราะว่าฟอยล์ก็ ฟอยล์ขาวอะนะ มันก็จะไม่หอมแหมพี่น้อง แล้วใช้ฟอยล์ไปอบได้ไหม ถามว่ามันอาจจะได้ถ้าทำดู ปรับปรุงปรับเปลี่ยน แต่ว่ามันก็จะบ่หอมคือจั่งใช้ใบตองกับเตาถ่านค่ะ ถ้าใช้ใบตองกับเตาถ่าน เวลาเราใช้ไฟอ่อนในการย่างมันก็จะหอม กลิ่นก็จะหอม กล้วยก็จะติดกันเป็นเนื้อเดียวกัน สวัสดี คั้นไป พุ้นแล้ว คั้นมือ โอ้ย อย่าดราม่าเด้อ เรื่องคั้นนี่เด้อ มันต้องคั้น ถ้าบ่คั้นมันบ่แซ่บเด้ แม่นบ่เจ้าว่าเบิ่ง ค่อยๆ คั้นไป คั้นจนมันพุ้นแล้ว คั้นจนผู้หนึ่งนั่งเฝ้ากินข้าวแล้วพุ้นแล้ว นั่งคั้นน่ะ เอ้า มึงมานั่งแล้วกะด้อกะเดี้ยซั่น บ่แล้วจั่งใด ถ้ามันบ่เป็นเนื้อเดียวกัน มันก็บ่แซ่บ มันก็บ่อร่อย ใช่บ่ค่ะ มันต้องอร่อยเป็นเนื้อเดียวกัน เอ้า บัดนี้ <coughs> ฮอดยามสิเอาใส่ใบตองแล้ว ใบตองก็เอาอยู่ข้างบ้านแล้วค่ะ ไปตัดมา ไปตัดมาก็เอาใบตองใส่ ใบตองก็จะต้องใส่ใบตองสองชั้นค่ะในการห่อ ใบตองก็ใช้สองชั้นในการห่อ เอาหัวหาง เฮ็ดคล้ายๆ เฮาห่อข้าวต้มแหละพี่น้อง คล้ายๆ ห่อข้าวต้ม แต่อันนี้สิใช้วิธีแบบว่า เพราะว่ากอยเนี่ย เฮาบ่ต้องใส่ใน เวลาเฮาน่ะ บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่ามันจะไข่ขึ้นบวมขึ้นนี่ ใบตองใส่ลงไป ห่อนี่ถือว่าใหญ่อยู่ ห่อแรกพี่น้อง ห่อแบบนี้นะคะ ทำไมถึงห่อแบบนี้ ห่อแบบง่ายๆ บ่ต้องยากค่ะ เอาไม้คัดไว้เลย คัดหัวคัดหาง จับดีๆ แล้วก็ไม้คัด มันสะดวกสบายค่ะพี่น้อง มันสะดวกสบายบ่ยาก ถ้ามันไหลก็อันนั้นเอา เกลี่ยๆ ลง ไม้คัดเห็นบ่นะ ไม้จิ้มฟอกจิ้มฟัน หัวหางประกบกัน อย่าลืมเผื่อนะคะ เพราะว่ากอยมันสิบวมขึ้น มันสิไข่ขึ้น เวลาเฮาไปย่างไปอบแล้ว ซั้นเด้ อย่าลืมเด้อ นี่ ใส่เสร็จแล้วก็มา อบย่างไฟอ่อนๆ นั่งเฝ้าอยู่นั่นแหละพี่น้อง ย่างเสร็จก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ หอมมากพี่น้องค่ะ หอมมากมายก่ายกองจ้า นี่ ออกมาเป็นแบบนี้อร่อยมาก แซ่บอีหลี แต่บางคนเพิ่นก็บ่เคยกิน อร่อยมาก เบิ่งเด้อ สิพีออก แกะออกเบิ่ง เนื้อกลอยกับเนื้อกล้วย ดูสิ มันอร่อยจริงๆ เลยจ้า